ในช่วงยุคสมัยที่หนังซูเปอร์ฮีโร่เกลื่อนตลาดในสมัยก่อนเนาะเพราะมันเป็นช่วงเริ่มต้นของการมีหนังซูเปอร์ฮีโร่มันจะมีหนังฮีโร่ที่ฉีกแนวต่างไปจากเรื่องอื่นๆอยู่บ้างประปราย และหนังที่ผมจะหยิบยกมาพูดในวันนี้ หลายๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ก็น่าจะเคยดูหรือผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง และนั่นก็คือ Kick Ass เกรียนโคตรมหาปลัยชื่อไทยนี่แม่งอย่างเฟี้ยวเลย เปิดเรื่องมาก็มีฉากน่าจดจำละ คือมันมีคนเนี่ยยืนอยู่บนตึกสูง สวมใส่ชุด แล้วก็มีปีก และเป็นที่จับตามองของเหล่าผู้คน ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็โดดลงมาจากตึกที่โคตรสูง แล้วก็กางปีกบิน แต่คงไม่ต้องเดานะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็คือตกลงมาตายอย่างอนาถ ตอนแรกผมแอบเชียร์นะให้มันบินได้ มันคงจะเป็นอะไรที่เท่และว้าวน่าดู แต่ก็นั่นแหละ ได้แค่แอบเชียร์ ตอนดูฉากนี้ครั้งแรกนี่ผมหัวเราะกากเลยนะ ตัวหนังจะพาเราไปรู้จักกับตัวละครอย่างเดฟลีเซลสกี้อ่านถูกป่าวะ จุดเริ่มต้นอะไรที่ทำให้ตัวเขานั้นอยากเป็นฮีโร่ เดฟเป็นเด็กหนุ่มในเมืองนิวยอร์กที่ไม่ได้เป็นคนพิเศษอะไรมากมาย ชีวิตเขาก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไป มีทำการบ้านไปโรงเรียน กินนอน อ่านหนังสือการ์ตูน มีชีวิตที่แสนธรรมดา และเขาก็ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนพวกซูเปอร์ฮีโร่แนว comic ต่างๆนานา เข้าขั้นเนิร์ดตัวพ่อ และประเด็นคือตัวละครนี้แม่งชอบแฟบ คงไม่ต้องบอกนะว่าแฟบคืออะไรคือแม่ง แฟบแฟบอย่างบ่อย แถมไอเด็กเวรนี่มันก็ชอบส่องร่องนมอาจารย์ด้วยแต่ว่าตัวละครที่เป็นอาจารย์นี้ก็แซ่บไม่เบานะ เอาจริง ถูกใจสายแบบแม่ฮ้างมหาเสน่ห์ แต่ดูๆแล้วนี่คือมันคือตัวละครที่หมกมุ่นเรื่องเพศชิบหายเลย คนแบบนี้นะจะไปเป็นฮีโร่นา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 แต่ดูไปดูมาเหมือนเด็กเบียวเลย จุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาเนี่ยที่ทำให้เขาอยากจะเป็นฮีโร่จริงๆ มันก็คือการที่เขาเนี่ยถูกรีดไถ แต่กลับไม่มีใครคิดที่จะช่วย มีคนเห็นรอบๆเนี่ยเห็นหมดเลยว่าเขากำลังโดนรีดไถ แต่ไม่มีใครคิดจะช่วย มันทำให้เขาเนี่ยตระหนักคิดว่าเขาต้องตัดสินใจทำอะไรที่มันไม่เหมือนใคร ต้องทำอะไรสักอย่าง นั่นก็คือการเป็นฮีโร่โดยที่เขานั้นไม่มีทักษะพิเศษเลยเลย แม้กระทั่งทักษะการต่อสู้ที่เป็นพื้นฐานเขาก็ไม่มี แต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่ Kick Ass เนี่ยจะเริ่มต้นเป็นฮีโร่จริงๆ เขาเนี่ยละทิ้งเรื่องหื่นกามเรื่องเพศแทบทั้งหมดเลยนะ จากปกติเนี่ยเขาจะต้องแอบส่องร่องนมอาจารย์ที่เขาเรียนประจำใช่ไหมเพราะว่ามันก็เซ็กซี่อยู่ แต่ตอนเนี้ยเขาไปโฟกัสในสิ่งที่เขาอะคิดมาตลอดว่ามันคือฮีโร่ เหมือนไปดูคลิปตาม YouTube แบบว่าการเป็นฮีโร่ควรเป็นยังไง ควรทำยังไงอะไรเงี้ย ก็คือละทิ้งเรื่องความหมกมุ่นทางเพศออกไปหมดเลย มั้งนะ หลังจากที่เขาได้ลองทดสอบการเป็นฮีโร่ก็คือจะกระโดดลงไปจากสูงๆลงมาบนพื้นน่ะคนธรรมดาที่ไหนเขาคิดทำอย่างนั้นกันถูกไหมล่ะ แต่ Kick Ass แม่งคิดจะทำแต่มันทำไม่ได้ ใครมันจะบ้าไปทำอย่างนั้นถูกไหมแล้วหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนชุดใส่ชุดปกติลงมา จนกระทั่งเขาได้ไปเจอกับโจรสองคนที่กำลังงัดรถอยู่ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขานั้นเปลี่ยนชุดเป็น Kick Ass แล้วออกโรงสู้กับเหล่าโจร ไม่มีทักษะการต่อสู้พื้นฐานอะไรทั้งนั้น มีเพียงแค่กระบองยังไม่2ท่อนนะ น่าจะ1ท่อนอยู่ และสุดท้ายเนี่ย Kick Ass ก็เสียท่าโดนโจรเอามีดแทงเข้าไป จนต้องเข้าโรงพยาบาลนั่นเอง และภาพก็ตัดไปตอนที่ช่วงลูกน้องของตัวร้ายหลักของเรื่องอย่างแฟรงค์ดามิโก้เนี่ยได้มาแจ้งข่าวเรื่องการมาถึงของ Hit Girl กับ Big Daddy ที่มันส่งผลกระทบต่อธุรกิจที่เขากำลังทำอยู่นั่นคือค้ายา แล้วภาพก็ตัดไป ในห้องคลังแสงของ Big Daddy กับ Hit Girl ที่โอ้โหปืนแม่งอย่างเยอะเลย ผมนึกว่าคลังแสงของนักฆ่า ซึ่งจริงๆแล้ว 2 ตัวละครเนี่ยก็คือนักฆ่าแหละ อย่าเรียกว่าฮีโร่เลยฆ่าคนเป็นผักปลาขนาดนั้นไม่ใช่ฮีโร่หรอก แต่ที่แน่ๆตัวละครของแฟรงค์ดามิโก้เนี่ยมีปัญหากันกับตัวละครอย่าง Big Daddy ก็คือมันมีความแค้นกันนะ Big Daddy ต้องการที่จะล้างแค้นก็คือต้องการที่จะฆ่าไอ้แฟรงค์ดามิโก้นี่แหละ และจริงๆไอ้ฉากเนี่ยถ้าใครสังเกตฟังประโยคพูดดีๆของนิโคลัสเคจเนาะคุณเนี่ยถ้าเป็นแฟนหนังของจอห์นวูนะคุณจะสัมผัสได้เลยว่าเขากำลังพูดถึงหนังตัวเองในตอนนั้นที่เขาเล่นเป็นสลับหน้ากับจอห์นทราโวต้าไอ้หนัง Face Off ตอนนั้นนะที่โอ้โหเป็นกระแสแบบโด่งดังเป็นวงกว้างในฮอลลีวูดมากเลยในตอนนั้นคือเป็นยุคบุกเบิกของหนังแอคชั่นคือไม่มีหนังเรื่องไหนทำหนังแอคชั่นแบบนั้นได้อะที่จะมีการกระโดดยิงที่มันแบบเอาง่ายๆก่อนจะมีกังฟูจอห์นวิกอะมันจะมีหนังของจอห์นวูมาก่อนนี่ก็เป็น fact เล็กๆน้อยๆเนาะที่ผมมาพูดให้ฟังเอาจริงๆไอ้ฉากที่เอาคนรัสเซียเนี่ยที่รับซื้อยาจากตัวละคร Big Daddy ไปขโมยมาจากไอ้ลูกน้องของพวกกลุ่มตัวร้ายเนี่ยเอามาขายให้คนรัสเซียคนเนี่ยแล้วพวกกลุ่มตัวร้ายเนี่ยมันพยายามเค้นข้อมูล <laughs> ก็เอาคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในเครื่องผมไม่รู้เรียกว่าเครื่องอะไรนะแต่แบบผมสังเกตตัวละครรอบๆแล้วมันแบบมันดูเป็นเหมือนพวกโง่ๆที่มันแสดงออกมาดีอะธรรมชาติมากจนผมเข้าใจแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นพวกโง่ๆ ที่แบบโง่ๆยืนอยู่รวมด้วยกันอะแบบพวกโง่ๆอะคือมันแสดงกันออกมาดีมากจนผมเชื่อเลยว่าแม่งโง่แบบไม่มีความคิดอะไรอะทั้งที่ว่าไอตัวละครที่จะมาเค้นข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเพราะว่าปิดสนิทหมดแม่งก็มีภาษามือแต่แทนที่จะจับมาเค้นง่ายๆเสือกเอาเข้าไป <laughs> ไอ้นี่แบบอันนี้คลิปเนี่ยคือผมพูดไปตลกไปนะคือมันออกแนวฮาๆบ้างแต่เดี๋ยวจะมีแบบโหมดจริงจังแน่นอนคุณไม่ต้องห่วงหรอกแต่ตอนนี้ขอแบบดึงเอามูดฮาๆมาก่อน <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือตัวละครเนี่ยมันอยู่ในห้องนั้นนานจนตัวไม่ระเบิดอะสรุปก็ไม่ได้ข้อมูลแล้วมันมีไอ้ฉากตอนที่สาวที่ไอ้ Kick-Ass มันปิ๊งอะชวนมันไปแบบไปคุยไปเล่นอะตอนแรกผมก็แบบอุ๊ยสงสัยเข้าทางพระเอกละอะไรเงี้ยแต่ความจริงไม่ใช่เว้ยคือไอ้ผู้หญิงที่เดฟหรือ Kick-Ass มันปลื้มเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นเกย์ <laughs> จะหลุดแต่ผมนี่ชอบในความพยายามของไอ้ตัวละครเดฟมากเลยนะมันพยายามที่จะเป็นฮีโร่ให้ได้จริงๆมันก็เริ่มมีการฝึกออกกำลังกายฝึกให้ร่างกายมันแข็งแรงมากขึ้นซึ่งจริงๆเนี่ยคนธรรมดาที่อยากจะเป็นฮีโร่จริงๆมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้แหละถูกแล้วแต่ผมคิดว่าบนโลกความจริงอ่ะไม่มีใครสามารถเป็นฮีโร่กันได้หรอกครับและด้วยความแน่วแน่ในอุดมการณ์ของเขาเนี่ยภารกิจต่อไปก็คือไอ้เหี้ยมัน shot feel จริงนะไอตอนดูเนี่ย shot feel จริงนะแบบโอ้โหมันต้องได้ไปสู้กับโจรแน่เลยว่ะแบบพร้อมสู้กับโจรแล้วภารกิจก็คือไปช่วยแมวหายเนี่ยนะขณะที่ Kick-Ass เนี่ยกำลังเอื้อมมือไปจับแมวก็คือแมวที่เขาประกาศตามหาแหละเผอิญมันเอื้อมไม่ถึงแล้วมันก็ตกลงมาก็คือตกลงมาจากที่สูงแหละแล้วจังหวะนรกมากเลยคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่มีชายคนหนึ่งกำลังถูกโจรหรือแก๊งไล่ล่าอยู่ไปสะดุดตัว Kick-Ass ล้มเข้าชิบหายทีนี้ และแล้วก็ได้เวลาฮีโร่อย่าง Kick Ass ออกโรงช่วยผู้คน และเขาก็ต่อสู้พวกนักเลงที่ก็สะบักสะบอมพอสมควร แต่เขาก็สามารถช่วยชายคนนั้นได้สำเร็จ หลังจากนั้น Kick Ass เนี่ยกลายเป็นไวรัลรู้จักกันในสื่อเป็นวงกว้าง และได้สถาปนาตัวเขาเนี่ยว่าเป็นฮีโร่ แต่เขาเนี่ยก็ยังต้องเผชิญความจริงที่ว่าการเป็นฮีโร่ในโลกความจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าโลกหนังสือการ์ตูนนั้นมันแตกต่างจากโลกความเป็นจริงอย่างมาก สิ่งที่เขาคิดอยากจะเป็นแบบหนังสือการ์ตูนที่เขาอ่านบนโลกความจริง มันต้องแลกมาซึ่งความเป็นความตาย เอาตรงผมชอบหนังเรื่อง Kick Ass มากเลยนะ มันให้อารมณ์ให้ feel เหมือนหนังรักวัยรุ่นยุค 90 ที่ผมชอบดูมากเลยเมื่อก่อน ถึงแม้จะเกิดดูไม่ทันแต่ก็ไปย้อนดูมาตลอด มันให้กลิ่นอายอารมณ์แบบนั้นจริงๆอะหนังรักยุค 90 วัยรุ่น high school อะไรอย่างนี้ เฮ้ยผมลืมบอกไปเลยว่าช่วงต้นเรื่องเนี่ยเขาก็จะนำเสนอแล้วก็บอกเล่าเกี่ยวกับตัวละครอย่าง Hit Girl แล้วก็ Big Daddy ที่เป็นคู่พ่อลูก คือมันเป็นฉากที่ Big Daddy เนี่ยทดสอบยิงชุดเกราะที่ Hit Girl ใส่อยู่อะคือสมัยนั้นเนี่ยโคอี้เกสมอลเลตที่รับบทเป็น Hit Girl ตอนนั้นยังเด็กๆน่ารักน่าใสๆไม่ค่อยแบบหน้าชายตามองเท่าไหร่เนาะแต่พอมาภาค 2 นี่คือเธอช่างสะกดมนต์จริงๆแต่เอาจริงๆนะสำหรับผมแล้วเนี่ยมันน้อยมากนะที่จะมีใครสักคนเนี่ยยอมทำเพื่อคนอื่นขนาดเนี้ยซึ่งตัวละคร Kick Ass อะทำให้เราเห็นในมุมนั้นไอฉากที่มันช่วยผู้ชายคนนี้ไว้อะมันพูดกับโจรว่าแม่งยอมตายได้เลยอะคือแสดงว่าอุดมการณ์มันแน่วแน่มากเพราะด้วยความสังคมเนี่ยมันหล่อหลอมมาให้มันเป็นอย่างนั้นในยุคที่อาชญากรเต็มบ้านเต็มเมืองไม่มีใครสามารถที่แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างตรงจุดหรือแก้ได้ถูกจุดเลยตัวละคร Kick Ass มันก็เหมือนเครื่องสะท้อนอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าคุณไม่ทำสักวันหนึ่งต้องมีคนสักคนหนึ่งที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ของทุกคนถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแม้ยอมตายก็ทำได้แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นในโลกของหนังกับการ์ตูนแต่ผมอยากจะบอกว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีความคิดในแนวนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแต่มันทำไม่ได้เพราะด้วยความที่ว่าเราก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งถูกไหมนี่แหละครับคือเสน่ห์ของหนังเรื่อง Kick Ass บทจะตลกมันก็ตลกแบบตลกหน้าตายตลกแบบดื้อๆแต่บทจะจริงจังเนี่ยเราก็รู้สึกได้เลยว่ามันกำลังจริงจังอยู่หาได้ยากนะครับที่หนังแนวๆเนี้ยจะสวิชอารมณ์ได้แบบทันทีแล้วคนดูเนี่ยรู้สึกถึงมันได้แบบทันท่วงทีเลยเดฟถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเกย์ถ้าเป็นผมนะผมเป็นตัวละครของ Kick Ass เนี่ยผมจะตามน้ำแบบตัวละครนี่เลยว่ากลัวเป็นเกย์เพื่อจะได้ใกล้ชิดกับคนที่เราปลื้มไงความคิดแม่งบัดซบจริงๆเลยวะและคำขอของเคที่ที่ต้องการให้ Kick Ass ช่วยมันก็นำพาให้เขาต้องไปพัวพันกับพวกแก๊งสเตอร์และนี่แหละคือสถานการณ์ที่ Kick Ass จะได้เจอของจริงตอนที่ Kick Ass ไปถามหาว่าใครคือลาซูในห้องที่เต็มไปด้วยชายฉกรรจ์กับสาวแซ่บสุด X อีกหนึ่งแล้วแม่งทำท่าโชว์ boob ใส่ซะด้วยฉากนี้มันทำให้ผมเห็นได้เลยว่า Kick Ass เนี่ยมีอาการหวาดกลัวจากสิ่งที่เจออยู่เพราะนี่คือพวกอาชญากรมันไม่เหมือนพวกกุ้ยข้างถนนที่เขาเคยเจอมาก่อนหน้านี้และมันเกือบจะทำให้เขาเนี่ยต้องเอาชีวิตมาทิ้งด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังดีที่ Big Daddy กับ Hit Girl เนี่ยมาช่วยเอาไว้ในที่สุดฉากโหดติดเรทก็มาถึงแต่ผมแอบสงสัยอยู่นิดนึงว่า Hit Girl เนี่ยแอบเข้ามาตอนไหนฉากแอคชั่นตอนนี้คือโหดแล้วก็เดือดจ้าดเลยมีแทงกันยับร้องกันระงมขาขาดงี้เสิร์ฟมาแบบสะใจสาย hardcore มากๆที่สำคัญแม่สาวแซบนี่โดนแทงทะลุเลยในขณะที่พี่เบิ้มเฝ้าประตูเนี่ยก็จะมาหลอยแทง Hit Girl แต่โดน Big Daddy เนี่ยลั่นกระสุนแพ่งกระบาลเข้าไป1เม็ดนอนแน่นิ่งเป็นผักปลา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ส่งผลให้เรื่องไปถึงหูของแฟรงค์ดามิโก้มันก็ทำให้แฟรงค์เข้าใจผิดว่าเป็นฝีมือของ Kick Ass เพราะ Kick Ass อยู่ในเหตุการณ์ หรือไม่ก็เป็นการเดาไปต่างๆนานาว่าไอฮีโร่หน้าใหม่ไอฮีโร่เด๋อเด๋อดาดาคนนี้แหละอาจจะเป็นตัวการที่ทำให้เด็กของแฟรงค์เนี่ยถูกฆ่านอกจากเรื่องราวที่บานปลายแล้ว มันก็ทำให้ Kick Ass มาฉุกคิดกับตัวเองว่าสิ่งที่ทำอยู่มันใช่ไหม เพราะสิ่งที่เขาเห็นจาก Hit Girl กับ Big Daddy ทำก็เลยทำให้มีอาการน้อยเนื้อต่ำใจจนตัดสินใจเลิกเป็นฮีโร่ไปซะเอง แล้วก็ตัดไปฉากที่ Big Daddy กับ Hit Girl เนี่ยเค้นความลับจากลูกน้องของแฟรงค์พอได้ข้อมูลมาตามที่ต้องการแล้วก็บดขยี้ฉากนี้ผมถือว่าโหดสะใจดีนะ ผมชอบฉากนี้สุดละ แล้วภาพก็ตัดไปตอนที่เดฟเนี่ยกำลังทาครีมให้เคที่ทาข้างหลังนะ แล้วแบบโอ้โหฉากนี้แม่งยังปั่นเลย แล้วประเด็นเคที่อย่างเบิ่ม <laughs> และในฉากต่อไปเราก็จะได้เห็นความเป็นมาของ Big Daddy ว่าทำไมถึงแค้นแฟรงค์ดามิโก้มากมายขนาดนั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้รู้ว่า Big Daddy เนี่ยเคยเป็นตำรวจน้ำดีมาก่อน และถูกใส่ร้ายจนต้องติดคุก ในระหว่างที่ติดคุกอยู่เนี่ยเขาก็ต้องสูญเสียภรรยา แต่ก็ได้หนูน้อยมินดี้หรือว่า Hit Girl นั้นมาแทน จริงๆ ถ้าเราจับใจความตัวหนังจริงๆ ที่ต้องการจะสื่อนะ มันกลับกลายเป็นว่าเขาแอบสะท้อนเรื่องสังคมในปัจจุบันเป็นอย่างดีเลย พวกตำรวจน้ำดีที่ทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนก็ต้องมาแพ้ภัยให้พวกอิทธิพลมืดมิหนำซ้ำยังสมรู้ร่วมคิดกับคนภายในซะด้วย ประโยคที่มาคัสคู่หูเก่าพูดกับบิ๊กแดดดี้เกี่ยวกับมินดี้เรื่องช่วงเวลาในชีวิตตอนเด็กๆ ลองมานึกดูดีๆนะมินดี้ไม่ได้เติบโตมาแบบเด็กทั่วไป มินดี้ถูกพ่อของเขาเนี่ยสร้างมาเป็นเครื่องจักรสังหาร ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการตั้งคำถามว่าสิ่งที่บิ๊กแดดดี้ทำอยู่มันถูกต้องแล้วเหรอ ฉากต่อไปจะทำให้เราได้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของแฟรงค์ดามิโก้เนื่องจากเขาไปเจอ Kick Ass โดยบังเอิญ แต่มันไม่ใช่ตัวจริง แค่คนซื้อชุดมาใส่ เราจะได้เห็นว่าแฟรงค์เนี่ยฆ่าคนเป็นผักปลาโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย มันก็สามารถบ่งบอกได้ถึงกระบวนการยุติธรรมที่มันไม่มีอยู่จริง แถมยังเน่าเฟะไปซะทั้งหมด และในที่สุดเมืองนิวยอร์กก็ไม่ได้มีแค่ Kick Ass ที่เป็นฮีโร่ มันมีหมอกแดงมาเพิ่ม <laughs> ซึ่งหมอกแดงก็คือลูกของแฟรงค์ และนี่คือแผนที่จะล่อ Kick Ass ออกมาให้พ่อของมัน แต่เห็นอย่างนี้แล้วผมจะรั่วจริงว่ะ และไอ้เพื่อนของ Kick Ass เนี่ยบอกว่าหมอกแดงมันเท่ ผมก็คิดอยู่นะมันเท่ตรงไหนวะ พอ Kick Ass มันได้ยินว่าเคที่สาวที่มันปลื้มพูดขึ้นมาอีกว่าหมอกแดงมีผ้าคลุมดูเท่ดี มันก็เลยไปหาผ้าคลุมมาใส่ <laughs> ในที่สุดฮีโร่ทั้งสองก็โคจรมาเจอกันผ่านการนัดหมายกันผ่านเมล จริงๆ หมอกแดงจะล่อ Kick Ass ไปที่โรงค้าไม้ที่เขาเอาไว้สำหรับเค้นข้อมูลแล้วก็ทรมานเหยื่อของแฟรงค์ดามิโก้แต่พอไปถึงเนี่ยก็ไฟไหม้วอดวายไปละในขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้หมอกแดงก็วิ่งเข้าไปเพื่อเอาตุ๊กตาตัวหนึ่งออกมาที่ติดกล้องเอาไว้บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็คือ Big Daddy เก็บเรียบ One Man Army บอกตามตรงนะไอฉากเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง Kingsman ภาคแรก ฉากในโบสถ์จัดๆแอคชั่นแบบ long take สุดมัน พร้อมเพลง Free Bird แต่มันก็ไม่ได้เทียบเท่าหรอก เพราะว่าหนังมันคนละยุคคนละสมัย ความเป็นแอคชั่นก็ดูไม่เท่ากัน แต่มันแค่ทำให้ผมแอบนึกถึงเฉยๆซึ่งนั่นก็ทำให้แฟรงค์รับรู้ได้ว่าคนที่เก็บริ้วล้อของเขามาตลอดก็คือ Big Daddy หลังจากที่แฟรงค์รู้แล้วว่าใครคือสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้ธุรกิจเขามันต้องหยุดชะงักลง เขาก็เริ่มตามหาตามรอยเพื่อจะเอา Big Daddy มาทรมานให้ได้ นั่นจึงทำให้ Big Daddy ตัดสินใจเผด็จศึกสักที ในขณะที่ Kick Ass กำลังตัดพ้ออย่างหนักเรื่องการเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่กลับกลายเป็นว่าเขาก็ได้ตระหนักรู้ว่าโลกในการ์ตูนที่เขาชอบอ่านนั้นมันแตกต่างจากชีวิตจริง ภารกิจสุดท้ายของเขาก็คือการไปหาเคที่และพูดความจริงทุกอย่าง ในที่สุดเขาก็ได้แอมเคที่สักที แต่มันก็ยังมีเหตุผลที่ทำให้ Kick Ass กลับมาใส่ชุดอีกครั้ง เพราะคำขอความช่วยเหลือจากหมอกแดง ซึ่งจริงๆมันก็คือหลุมพรางที่จะไปยังรังของ Big Daddy และก็จับไปทรมาน โดยที่มีการถ่ายทอดสดออกอากาศ มันเป็นฉากที่ผมค่อนข้างรู้สึกอึดอัดนะ อีกทั้งตัวหนังก็เริ่มตึงเครียดละช่วงหลังๆ แต่สงครามก็ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร Hit Girl ก็ออกโรงบู๊เต็มตัว เสิร์ฟกระสุนไป 1 เม็ดแพ่งเข้าที่กระบาล ช่วงฉากยิงเป็นแบบ FPS นี่ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะทำไปเล่นไป แต่สุดท้าย Hit Girl ก็ไม่สามารถช่วย Big Daddy พ่อของเขาได้ และ Hit Girl จะต้องสานต่อสิ่งที่พ่อของเขากับตัวของเขาเนี่ยที่เคยทำไว้ให้มันสำเร็จ นั่นก็คือฆ่าไอ้แฟรงค์ดามิโก้ซะ และในที่สุด Kick Ass ก็จะได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่สมใจอยากสักที และแล้วฉากแอคชั่นสุดเดือดก็มาถึง ในขณะที่ Hit Girl จนมุมเนี่ย Kick Ass ก็โผล่มาได้ทันเวลาพอดี พร้อม jetpack ติด machine gun ที่โคตรเท่เลย แต่ก็นี่แหละ อีกอย่างที่ผมชอบหนังเรื่องนี้คือ Last Boss มันทั้งเก่งทั้งถึก แล้วมันเป็นถึงคาราเต้สายดำ ไม่มีทางที่จะฆ่ามันได้ง่ายๆ ยกเว้นริ้วล้อของมัน จน Hit Girl เนี่ยสู้ไม่ไหว ถ้าไม่ได้ Kick Ass ช่วยไว้ก็คงจะต้องตาย และ Kick Ass ก็จัดการโดยการเอาบาซูก้าเนี่ยมาสอยใส่แฟรงค์จนตัวลอยออกไปข้างนอกตึก แล้วก็บูมกลายเป็นโกโก้ครันช์และหนังก็จบลง นี่เป็นหนังที่ผมย้อนกลับไปดูกี่ครั้งก็ยังสนุกเหมือนเดิม สิ่งที่ผมได้จากภาพยนตร์เรื่อง Kick Ass นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่แบบในหนังสือการ์ตูน หรือเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่ หรือเป็นแบบในหนังที่เราดูกัน ขอแค่เราเป็นคนที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ควรจะทำผมว่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ และที่สำคัญเนี่ยผมอยากจะบอกคนผู้ฟังเลยนะว่า เวลาผมทำคลิปอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้ว มันก็อาจจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ มันก็จะสร้างรายได้ไม่ได้ ยังไงใครที่แบบมีกำลังที่สามารถสมทบทุนก็สามารถ Super Thanks กันได้นะครับ เพราะช่องตอนนี้ก็สามารถทำได้แล้ว หรือถ้าไม่มีกำลังทรัพย์อะไรก็อยากให้กำลังใจกันง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้ก็ยิ่งดี และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพวกคุณเป็นอย่างสูงเลย เพราะเวลาในการรับชมคลิปของพวกคุณนั้นมีค่ากับผมมาก ก่อนจะปิดคลิปผมก็ขอทิ้งท้ายไว้สักหน่อยแล้วกัน ผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับ เราจะได้ดูหนังเรื่อง Kick Ass ภาค 3 กันสักที ก็ได้แต่หวัง แต่ผมก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีให้ดู